มาที่นครศรีธรรมราชแทนพี่น้องคนนครศรีธรรมราชได้ เพราะผมสามารถสรุปความเป็นนครศรีธรรมราชได้ใน3คำธรรมะธรรมชาติและความธรรมดา slow life slow life มันอยู่ในนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่คนในนี่คือมองแบบเหี่ยวมองเนาะมองแบบคนนอกมองคนกรุงเทพมองเข้ามาว่าเวลาเราคิดถึงนครศรีธรรมราชทำในนครศรีธรรมราชเนี่ยมันคือธรรมชาติธรรมดาแล้วก็ธรรมะนี่คือสิ่งที่คนไทยด้วยกันมา แต่ถ้าเกิดมองจากบน บนก็คือในพื้นที่ ขึ้นมาหรือมองจากข้างนอกโลกจากโลกเลยจากทั่วโลกมองนครศรีธรรมราชขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าจุดแข็งของนครศรีธรรมราชที่มันควรที่จะเป็นวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับคนนครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่3ออ่าง อันที่1ก็คืออากาศ เสียงนี่อาจจะไม่ค่อยดีครับเพิ่งมาจากกรุงเทพมหานครฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ไปแพร่ไปน่านมาก็โอ้โหมีไฟป่าเยอะในช่วงนั้นนะเมียนมาก็มีเผากันเยอะ ผมนี่แบบคออักเสบทุกๆเดือนเลยเวลาลงพื้นที่ทีฝุ่นมันตลบฝุ่นมันตลบไม่ใช่ไปย้ายพรรคนะฝุ่นมันตลบเพราะว่าฝุ่นมันเยอะจริงๆไม่ใช่ว่าสสย้ายพรรคเยอะแต่ว่าฝุ่นมันตลบจริงเวลาอ้าปากพ่อแม่พี่น้องขึ้นรถแห่เนี่ยฝุ่น PM 2.5 เข้าปากมา วันนี้แมนประกรณ์ชวนมาที่นี่ทีมจังหวัดก้าวไกลนครศรีธรรมราชนี่พี่สมชายนี่ว่าที่ผู้สมัครอีก8คนนี้เขาชวนมาที่นี่นี่ถือว่าเป็นบุญของผมได้พักคอกับเขาว่า อากาศดีที่นี่คือเมืองที่อากาศดีอากาศมีบริสุทธิ์อันนี้เป็นจุดแข็งในเรื่องของอากาศแล้วก็ธรรมชาติที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน R ที่2คืออาหาร ประชุมทั่วโลกเอเปกส้มโอทับทิมสยามปากพนังขึ้นเวทีให้โจไบเดนกินให้จัสตินทรูโดกินอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องส่งเสริมราชินีนะครับผลไม้ราชินีผลไม้ของภาคใต้อย่างเช่นมังคุดคีรีวงศ์อย่างนี้เป็นสินค้า GI ที่เราจะต้องคอยผลักดัน คราวนี้พอมาพูดถึงอาหารมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องแค่นั้นเนาะ สิ่งหนึ่งที่พวกผมพยายามจะทำในสภาในช่วง4 ปีที่ผ่านมาผ่านสภาวาระที่1มีกรรมาธิการวาระที่2วาระที่3แพ้ไป2คะแนนจะชัยชนะอยู่แค่มือเลยเนี่ยมองเกือบจะถึงแล้วมันไม่ถึงสักทีขาดไปแค่2เสียงก็คือพรบสุราก้าวหน้า อีกหน่อยมังคุดถ้าโลละ50บาทขายเป็นมังคุดครับ อีกหน่อยโลละ5บาทเมื่อไหร่เอามาทำเป็นไวน์มังคุดขายในขวดครับเปลี่ยนจากโภคภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์เก็บไว้ในโกดังราคามีแต่ลงเก็บไว้ในขวดราคามีแต่ขึ้นส้มโอด้วยเช่นเดียวกัน ส้มโอที่นี่ก็สามารถทำเป็นไวน์มังคุดก็สามารถที่จะทำเป็น เหล้าเบียร์ได้ซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะส่งเสริมให้ลูกหลานเราดื่มสุรามากขึ้นถ้าเกิดเขาจะดื่มสุราเขาไปร้านสะดวกซื้อขวดเดียวแป๊บเดียวก็ได้ครับไอ้พวกนี้นี่มันเป็นของดีของแพงที่เราจะส่งออกหรือเวลานักท่องเที่ยวมาที่จะทำได้ อันสุดท้ายก็คงจะเป็นอารยธรรม หนึ่งกว่า 1,800 ปีนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมโบราณที่ผ่านมา ถ้า พร้อมและผมก็เชื่อว่าแมนปกรณ์พร้อมท่ามกลางความหลากหลายของพรรคการเมืองที่เพิ่มขึ้นจากปี 62 เป็นปี 66 บวกกับการที่มีคนรุ่นใหม่ของนครศรีธรรมราชเพิ่มขึ้นมาแสนคน แสนคนในการเลือกตั้งครั้งนี้ผมเชื่อว่าเขาเป็นตัวแข่งนะครับเป็นตัวแข่งเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชคนต้นๆแน่นอนครับ ถ้าท่านอยากได้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตทำงานแบบก้าวไกลนะครับกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนขั้วรัฐบาลครับแต่เราต้องการเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกันขอบพระคุณมากครับ
นะคะเกือบ2เท่านะจากที่ผ่านมาเป็นเวลา 8 ปี แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเกษตรกรในบ้านเราก็มีอายุสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้อายุเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 ปีแล้วนะคะอายุเฉลี่ยนะแสดงว่ามันยังมีคนที่อายุมากกว่านั้น 65 70 75 แต่ก็ยังต้องทำเกษตรอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนี้ยังอยู่เนาะธนาคารทวงไม่มีตังค์จ่ายก็ต้องทนทำ เกษตรต่อทำเกษตรต่อทั้งที่มันไม่สามารถที่ไม่ได้มีแรงมากพอเหมือนตอนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือการที่จะช่วยปลดหนี้ให้กับเกษตรกรที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเนาะ โดยที่เราไม่ได้อยู่ดีไปปลดหนี้ให้เลยเนาะแต่ว่าก็คือว่าจะเอาที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมาทำประโยชน์อื่นแล้วก็ทำให้เกิดรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็ปลดหนี้ไปในตัวในขณะเดียวกันเกษตรกรอายุมากเนี่ยก็จะได้ค่าเช่าจากค่าที่นะคะมาใช้ในการใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็บริษัทที่มาบริหารหนี้แทนเขาก็จะเอาไปทำพวกปลูกไม้ยืนต้นปลูกพืชอื่นๆที่จะสามารถเอารายได้มาใช้คืนหนี้เดิมที่เคยติดอยู่ได้นะคะ
ใครมีลานสกามาด้วยใช่ไหมลานสกาก็เมืองอ๋อเมืองอากาศดีนะคะ ถ้าเกิดคุณทิมเนี่ยอยากไปซ่อมคอเนี่ยต้องไปสูดอากาศดีๆที่ลานสกาเนาะ ค่ะ สิชนใช่ไหมเขาปลายดำจากไหนคะ สิชนเช่นเดียวกันโอ้มากันเยอะเลยนะคะ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่เสียสละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ เรื่องพวกนี้ได้ทันทีอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบจัดซื้อจัดจ้างนะ ถ้ามันยังรวมศูนย์อยู่ทุกวันนี้เนาะเราแทบไม่รู้เลยว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย เขาให้งบอะไรมาบ้าง เข้ามาที่จังหวัดเท่าไหร่ ลงมาที่ท้องถิ่นเท่าไหร่ แต่ถ้ามีระบบการตรวจสอบของพรรคก้าวไกล เราสามารถ ใช้ระบบการข้อมูลที่เปิดเผยนะคะเป็น Open Data ให้ทุกคนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้โดย ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้สสหรือว่านักการเมืองมาคอยตรวจสอบแทนพวกเรา สามารถเข้าไปดูได้ทันทีนะคะ
แต่กับได้เรื่องที่จำคิดคือว่า เรื่องที่ดินทำกินพรรคทางพรรคประกาศนโยบายไปชัดแล้วแต่เรื่องปัญหาหนี้สินนะครับ ผมยังไม่ได้ฟังจากนโยบายชัดนะ ปัญหาหนี้สินตอนนี้ทั้งประเทศ ประชาชนมีปัญหาหนี้สินกันเยอะนะ
ผู้ยากไร้ แต่ไม่มีผู้ยากไร้ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ทราบถึงสิทธิ์ของตัวเอง ผู้ที่ทราบ